ฮัลโหล เฮ้ยเองไปเปลี่ยนทรงผมมาแล้วนี่หว่า เฮ้ย
เท่ปะ
คือมันก็ดูดีขึ้นอยู่นะคือเหมือนเองปล่อยผมอ่ะไอ้ที่ไอ้เองมัดจุกหมาสองสองจุกอ่ะ
แล้วเมื่อกี้หายไปไหนมา
ข้าไปอยู่โรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลมาแล้วทำเสียงแข็งทำเพื่อ
จะไปหรือยังจะไปหรือยังจะไปยัง
จะทำเสียงแข็งทำเพื่ออะไรไหนบอกมาดิ
ถามดูเฉยๆนะ
เออข้าจะไปกับวันนี้ข้าอยู่ดึกวันนี้ข้าอยู่ตีตีที่ห้า
ใส่ด้วย
อ้าวแล้วมันใส่ตามไหมอ่ะ
เท่ปะแบบนี้ได้ยังแบบนี้ได้ยัง
มันก็ได้อยู่มั้งชุดไม่ผ่านชุดไม่ผ่าน
คือมันไม่มีกางเกงสีนี้อ่ะ
ไม่ใช่คือชุดเองมันไม่ผ่าน
ก็ข้าจะแต่งตามแต่ข้าไม่มีกางเกงสีนี้แต่งยาวว่า
แต่งตามหมายความว่าไง
แต่งอ้าวไม่เหมือนเหรอนี่ไงแต่งตามเองไง
นั่นมันเหมือนตรงไหนเนี่ย มานี่ข้าพาเปลี่ยนชุดมาไหม
เอาให้เหมือน
หมวกก็ไม่เหมือนหมวกก็ไม่เหมือนหมวก
มัน
ครับกล่องเสร็จแล้วครับ
เองก็ใส่คนละใบ
ไม่มีแบบ
มารับ
กับข้า
นี้อ่ะ
กลับมารับเคสปกติ
เองลองดูแล้วเหรอ
เออหาแล้วครับ
เองตามมือเป็นลูกตัวเอฟสิ สะบัดเนาะ
ไปไอ้น้อง เอาให้เหมือนอ่ะ เอ็งใส่ชุดนี้อีกกี่วัน
เออข้าข้าใส่ถึงวันจันทร์ เฮ้ยเองใส่ชุดตามข้านี่หว่าแบบเนี้ย
ไหนอะ
เนี่ยที่เองใส่อยู่อ่ะข้าใส่ขาวดำเองใส่
ไม่
ข้าใส่ดำข้าใส่ดำขาวเองใส่ขาวดำ
ก็ใช่ไง เอ้ยอยากใส่กางเกงสีแบบนั้นนะ
กางเกงผู้หญิงมันมีเหรอแบบเนี้ย
มันไม่มีหาอยู่เนี่ย
โจ๊กโจ๊กย้ายมาหน้าแล้วเหรอใช่ปะ
เฮ้ยไปรับเคสก่อน เร็วๆยังไม่ได้ย้ายอยู่ข้างนอกเร็วๆอ่ะแล้วเดี๋ยวมันย้ายได้ป่ะ
อ้าวแล้วไม่ย้ายหรอ ได้ได้แกล้งเล่นงั้นแหละ
โอ้โหสามไม้ สามไม้
เอ็ง
ฮะ เองก่อนดีๆดิ เองถ่วงเยอะๆดิเองทำให้เรามันวิ่งเร็วๆดิ เองตัวโคตรหนักเลยว่ะรถข้าวิ่งโคตรช้าเลย
โอ้ ไม่มันหนักมันหนักกางเกงเว้ย ทำไมชูนิ้วไม่ได้แล้ววะ
อาจจะเป็นลูกเหรอ
นิ้ว
งิ้วอะไร งิ้วหน้าอีกดิงิ้ว
บอกว่าชูนิ้ว ชูนิ้ว
ซีอิ๊วเหรอ พี่ชายมีกล่องมีแกงอ่ะป่ะ
มีกล่องมีแกไหมครับ
อ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับเขาไม่มี
แล้วมีแกงมีกล้องอ่ะป่ะ อ่ะดึก
เขาก็ไม่มี
หนึ่งพันครับเลขห้าเก้าสาม
ทวงหน่อย
ค่าทวงอยู่ เองทำไมเองไม่เลี้ยวขึ้นซ้ายอ่ะมันจะได้ถึงหน้าอู่เร็วๆไง
อะไรนะ
ทำไมไม่เลี้ยวขึ้นซ้ายไปอ่ะ
เป็นชุดเหรอ
อ๋อเองจะเปลี่ยนชุดนี่หว่า คือข้าเคยเห็นคนใส่อยู่หน้ากางเกงผู้หญิงอ่ะ
มันอ้วนข้าเคยมาแต่งกับไอนาแล้วไอนาบอกทุเรศ
ก็ลองดูก่อนดิ
มันตูดใหญ่อะ
โอ้ยพี่กอย่า ดำปืด
ขออนุญาตค่ะอุ้ยพูดอะไรไอ้โจ๊ก
อุ้ยมากับใครอ่ะโจ๊ก
ตีปากเลย
ไอ้ด้วงไง
สวัสดีครับ
ดีครับ
ไอ้ลองเปลี่ยนดูข้าจำข้าจำได้ข้าเคยเห็นคนใส่นะ
งม
ของใครครับ ของลีโอปะ
ใช่เรียว
เนี่ยอุ้ยเองมันน่าเกลียดอ่ะ
เคยเทสเร็วอีก
โอเคจัดไปแทนทำ
เองมันรัดเป้าอ่ะ
ทำ ไม่เฟี้ยวเอาแบบข้าดิเก่งแบบเออนั่นแหละเออ
เนี่ยเหรอ ตัวใหญ่อะปะ
ไหนเองลองเปลี่ยนสีดิให้มันสีเหมือนข้า
โหมดมันมีสองสีเดี๋ยวดูตัวเองก่อน
ทีโทษทีพิมพ์เร็วไป
นี่ไง เออ
เออเหมือนหรือยัง
ตัวใหญ่ปะ
เองมีตูดด้วยเหรอ
อ่ะแล้วข้าจะขี้ยังไงล่ะบ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายความว่าแบบนั้น เอ็ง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 เปลี่ยนเอ็งเอ็งเปลี่ยนรองเท้าแบบข้าดิเอ็งเปลี่ยนรองเท้าแบบข้าดิ
อ๋อรูดตูดเหรออะไรวะ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเสื้อก่อนเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เองไม่รู้ภาษาอังกฤษเองไม่รู้หรอก
อะไรไม่เข้าใจ
รองเท้าแบบเองคืออะไร ลายเสื้อ
รองเท้าแบบข้าเหรอ ไม่ใช่รองเท้าแบบข้าเนี่ยรองเท้าข้าเลขเก้าเอ้ยไม่ใช่ รองเท้าข้าเลขสิบเก้า
ผู้หญิงมีปะ
น่าจะมีมั้ง คือสีแรกของรองเท้าข้าเนี่ยมันเป็นสี นี่ อ้าวอย่างนี้ถ้าสมมติเองเปลี่ยนชุดเหมือนข้า สาวๆเขาเข้าใจผิดอะดิ
เออเอาแค่วันที่ง้อนี่เดี๋ยวรู้น่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้โอ้รำคาญ
เอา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 เป็นไรอ่ะ
รอดู โอ้ลายเสื้ออุตสาห์เท่เองมาพูดอะไรเจ็บหูอะหงุดหงิดวะ
อ๋อข้าเพิ่งสังเกต
อย่ายืนบังพี่
ข้าว่าเองใส่คอนเวิร์ส
ไปเตะหน้ามึงได้ปะ
ใส่หน้ามึงอ่ะ
อะลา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  แต่คอมสีขาว ข้าเหมือนเพื่อนผู้ชายเลยว่ะ ให้เปลี่ยนเป็นเสื้อเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นเสื้อคุยกัน
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่ไงเสื้อนี้มันคุยกันอยู่
เทรนเนอร์ฝากแป๊บนึงนะครับ
มาคุยกันอยู่คืออะไร
ผมไปซื้อของที่ตู้
จงอางจงอาง
ไปรับเคส
จงอางอยู่ไหม
หนึ่งไม้แล่นเหลือง
ว้า
ว้าว คันไหนครับซ่อมรถหรือเปล่า ฮัลโหลคุณผู้หญิง
ซ่อมรถไหมครับ
ถ้าคนเรียกอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่
อันนี้ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ็งพูดดิ
เฮ้ย อ้าวแล้วเพชรอ่ะอุ๊ยโทษที
เพื่อนเพิ่มเพื่อนไม่สนิทเพื่อนห่าง
อ้าว
เอ่อจับเคส
<laughs> นี่ข้าถามเลยหน่อยดิ
ๆโอเค
ถ้าสมมติ เอ้ยไม่เอาข้าไปถามดีกว่า
ไอ้ถามมา
เติมน้ำมันกับแม่เติมน้ำมันปั๊มเนี่ย
โอเค
เพื่อนเชียร์นะครับ
มา ข้าเอง อยู่เฉยๆอยู่เฉย
นี่ ลุงไมเคิลส่งรูปไม่ให้ข้าด้วย รูปเองใส่หมวก
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่ะฮะ
มัดจุกแกะกางเกงขาสั้นเสื้อแขนยาวอยู่กับไอเพชร
หกครับของลุงอ่ะ แล้วก็โจ๊กต่อเลยครับ
เสร็จปุ๊บ แล้วเป็นยังไงอีก
ก็ไม่มีอะไรข้าไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ยังไม่มีอะไรอยู่แล้วงั้นเหรอ
ใช่
น้ำมันขึ้นหรือเปล่า
ขึ้น
เองจะถามว่าอะไร
ไม่ถามแล้วครับไม่อยากถาม
ถามว่า
ไม่
จะไปเล่นหนักๆทีเดียวไง
เฮ้ยช่าง
เฮ้ย
นะ
เมื่อกี้อันเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงไอเพชรเหรอ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาโทรเอ้ยเขาจะโทรมาบอกเขาอยู่กับไอ้โจ๊กแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เสียงไอเพชรไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลเมื่อกี้เสียงไอเพชรไม่ใช่เหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มึงตอบกูดิ
อะไรเมื่อกี้คุยกับไอ้นายอยู่
เมื่อกี้เสียง เมื่อกี้เสียงไอเพชรเมื่อกี้เสียงไอเพชรไอ้ที่นั้นรีบขับไปไหนวะนั่นมันซื้อรถข้าไป เดี๋ยวไปเจอมันที่ตู้ชัวร์
ตามมันไป
อ่าเฮียเคสไปไหนวะน่ะ ไม่เป็นไรเองมีเพื่อนเพิ่มข้าก็มีเพื่อนเพิ่ม แค่นั้นเอง
ไม่เองก็ไปกับคุณเพชรด้วย
ไม่เป็นไรแต่คือคนของข้าเองไม่ต้องรู้จัก
คนของเองเหรอ
อัง
คนของเองด้วยเหรอ
ก็ได้แต่ว่าข้ามีเองก็ไม่ต้องรู้จักไง
ข้าไม่เคยเรียกใครว่าคนของข้าถ้าไม่ใช่เองกับไอ้นา
อ้าวจะเล่นน้ำลายทำไมอ่ะเฮ้ยมันเลอะคอ
<laughs> บอกนั่นน่ะ
อ้าวเจ้าของรถไปไหนวะ
มีแกงมีกองไหมครับ
เขาไม่อยู่
ฉีดรถ ข้าขอทำด้วยเด็กกันมั้ง
เองทำเพื่ออะไรเนี่ย
ช่วย
กล้วยอะไรข้าไม่กินข้าไม่ชอบกินกล้วย
เองชอบกินกล้วย
ไม่ข้าไม่ชอบกินกล้วย
ฮัลโหล
ลุงบอกว่าตอนเองไม่อยู่เรื่องมันมีเพื่อนใหม่ชื่อเพชรตัวติดกันแบบไอ้นาอยู่ยังไม่สนใจโอเคข้ารู้แล้ว
พายุพายุลงในบอทหน่อย ลงบอทก่อน
มั่วอันเนี้ยลุงอะมั่วเดี๋ยวจะไปคุยกับลุงละ ตัวติดกันอะไรมั่วซั่ว
องอางเคสนอกลงบอทหน่อยครับ
ไอนาอยู่ข้าก็สนใจไอนาด้วย พอไอนามาก็แยกกันเลย แล้วก็เป็นเพื่อนด้วย
ลุงบอกว่ารู้สึกจะติดเดือบเลยนะ
โอ้ ลุงรู้สึกไปเองข้าบอกเลย ไม่เออ ไม่ถ้าเองทิ้งนะถ้าทิ้งนะถ้าทิ้งนะถ้าทิ้งนะ ถ้าเองทิ้งนะ ถ้าเองทิ้งข้านะ อย่าทิ้ง เฮ้ยไอ้โจ๊ก โจ๊ก ได้ยินนะเปล่า
ได้ยินทำไม
ข้าวิ่งค้างอ่ะ
เออก็วิ่งข้ามไปดิ
คืออะไรอ่ะงงอ่ะ
เองกดจะขึ้นรถอ่ะดิ
เร็วๆเดี๋ยวมันจะเออใช่
ข้าไม่ขึ้นหรอก
เร็วๆเดี๋ยวมันมีเคสมา เออค่ะ
ห้องบอทอะพี่ย่าต้องไปพิมพ์ห้องบอทนี่ก๊อปห้องบอทมา
พิมพ์แล้ว
ฮัลโหล
พี่โจรับเคสหน้าหรือเคสนอกอ่ะ
รับเกตนอก
เคสนอกใช่ไหมหนูหนูฝากน้องไว้กับพี่แป๊บนึงได้ไหม
ทำไมอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งแต่ว่าฝากไว้แป๊บนึงได้ไหมครับหนู
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเดี๋ยวก่อนเป็นเป็นเด็กหรืออะไรทำไมต้องเอามา
จกปูนอ่ะ เป็นเป็นเด็กครับ
เป็นเพื่อนใหม่เหรอ
เอามาฝาก
ใช่ใช่ใช่หนูไม่อยากให้น้องเหงาอ่ะนะ
อ่าก็ไปฝากไว้ที่อู่ก็ได้
เดี๋ยวไปครับ
อุ้ยอยู่ดีๆก็มีคนมาฝาก นี่
ฝากอะไรอ่ะ
น้องเยลโล่โดมมา
ก็เรื่องของเองดิ
แล้วจะกระซิบทำไมอ่ะ
ก็เองทำก่อนอะ
ข้าทำอะไรข้าทำอะไรพูดมาข้าทำอะไร
เองภูมิใจอะ
ข้าภูมิใจอะไรก็เหมือนที่เองเจอเมื่อกี้แหละเองก็มาพอกันนั่นแหละ ข้าจะยกไงให้เองหล่นรถวะ
กดเร็วไปโทษที
อะไรนะ
ข้าต้องทำไงให้เองหล่นมาจากรถวะ
เองต้องยกไปชนอย่างอื่นเองจะหล่นลงมาด้วย
เองเท่นักเหรอเกาะก็ไม่เกาะ
ของลุงห้าสามสามสองสองนะลุง
เป็นเลยค่ะ
ผมกด เร็วไป
อืม ไอ้เลวนี่นี่ยายหัวร้อนหัวเขาโอ้ย อุ้ยอาจารย์
อะไร
ทำผิด ว่าง ไม่ต้องพูด กล่องมีแกงไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอคะกระเป๋าห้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 าเก้า
เฮ้ยเป็น <laughs> เป็นอะไร
ลืม
เจ็ดร้อยครับห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามครับ
เออ
ชะเรานี่ตีนไปแย่ปลบไปพัดกงกงกบาทนิ้วตีนโอ้เออเออเออ สนุกกันมุ้ย ฮะ
สนุกมากเลยครับ